วันนี้นะครับจะมาดูอาการ จะมาซ่อมรถ Honda Click สตาร์ทไม่ติดนะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ ตอนแรกสตาร์ทแบบนี้ไม่ติดแล้วไปสตาร์ทเท้าติดนะครับ พอ 2-3 วันมา เริ่มสตาร์ทไม่ติดแล้วนะครับ ตอนนี้จะมารื้อดูหัวเทียนนะครับ ขั้นตอนแรกเราต้องเอากาบ กับตัวนี้ออกนะครับ ก็ใช้ไขควงนะครับ ใช้ควงหัวแฉกนะครับ ก็มีลูกบล็อกนะครับ แล้วก็มีบล็อกหัวเทียน จะเห็นหัวเทียนอยู่ตรงนี้นะครับ จะมาถอดหัวเทียนดูนะครับ ว่าหัวเทียนบอดหรือเปล่านะครับ ครับ สอดใส่บล็อกหัวเทียนแล้วนะครับ ก็ใช้ตัวนี้งัดนะครับ ก็คลายออกได้แล้วนะครับ สรุปได้เลยว่าหัวเทียนบอดแน่นอน ยังนะครับ เราต้องทดสอบก่อนนะครับ ทดสอบหัวเทียนก็คือใส่หัวเทียนกลับไปนะครับ ลองสตาร์ทดูนะครับ หัวเทียนไม่ spark เลยนะครับ ให้เอากระดาษทรายขัดนะครับ หรือว่า เปลี่ยนใหม่ก็ได้นะครับ เพราะว่าหัวเทียนตัวนี้ก็ เป็นหัวเทียนธรรมดานะครับ เปลี่ยนเป็นหัวเทียนเข็ม อิริเดียมจะดีกว่านะครับ อันนี้ใช้ไปก่อนนะครับ